เราจะมารีวิวห้องน้ำเฮยหลงต้านะคะของ เขาเรียกอะไรนะ ตึกหลิวเสวยเซิงแล้วก็คือตึกของนักเรียนต่างชาตินะคะกว้านสีชื่อนะคะ ก็คือห้องแบบห้องน้ำจริงๆเราใช้洗手间เนาะแต่นี่เขาใช้แบบเหมือนเป็นห้อง แบบนี้เลย washroom นี่เห็นยัง คราวนี้เราจะมาดูห้องน้ำกันนะคะ ย่อก่อน ห้องน้ำจะมีประมาณสามห้อง แล้วว่ามันเอี่ยมมากเลยอะดูดิ ไม่มีที่ฉีดน้ำเนาะก็จะมีโถส้วมใช่ไหมแล้วก็มีถังขยะ ลาจีถงถังขยะ นี่ห้องน้ำห้องที่สองปกติ นี่ห้องนี้คือพิเศษมากเลยทุกคน คือมันเปิดโล่งมาก เห็นป่ะอันนี้คือวิวข้างนอกซูเชอร์ใช่ปะ แล้วคราวเนี้ยห้องน้ำจะเธอ คือแบบถ้าเปิดอะลมเปิดอะก็คือเห็นเลย <laughs> อ่ะเราเราถอยหลังให้ดู เจ๋งปะห้องน้ำ <laughs> มีสามห้องนะ อันนี้ของ ของผู้หญิงของผู้ชายไม่กล้าเข้า <laughs> รีวิวห้องน้ำผู้หญิงเหมือนกันเนาะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ